สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี ซี ยู Channel ค่ะกับรายการ Voice Book by พี ซี เรื่องเล่าจากเสียงอ่านที่มากับจินตนาการของคุณ มาระทึกใจกันต่อกับบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สามนะคะ บทที่แล้วก็จบลงไปตรงที่ ทั้งทีมนะคะ ก็มาเจอศพประหลาดที่โถงประตู ขณะที่กำลังจะออกไปจากที่นั่นเนี่ยนะคะ รีบออกไปจากที่นั่นเพราะรู้สึกว่าเหตุการณ์แปลกประหลาดเนี่ยอูเสียหันมา นายอ้วนก็กำลังปีนขึ้นไปบนเสา วันนี้มาฟังกันต่อค่ะว่าในอ้วนจะไปเจออะไร และทั้งทีมจะรู้หรือไม่ว่าศพประหลาด ที่เห็นในโถงประตูนั้นน่ะ เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สามตอนตำหนักทิพย์พิมานเมฆสองบทที่ยี่สิบ โถงประตูสอง ไหนเล่นพิเรนอะไรเนี่ย ลงมาเร็วๆนายอ้วน ผมตกใจร้องลั่น สถานการณ์เช่นนี้ เขายังจะปีนขึ้นไปอีก นายอ้วนนั้นไม่สนใจผม เขาคล่องแคล่วมาก ไม่กี่ก้าวก็ปีนขึ้นไปถึงคานแล้ว หันกลับมาพูดว่า ตื่นเต้นทำไมกันเนี่ย เสี่ยอ้วนไม่ใช่เด็กสามขวบนะโว้ย ถ้าเห็นท่าไม่ดีเดี๋ยวก็ลงไปเองนั่นแหละ พูดพลางก็เดินตรงไปยังศพที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด ผมรู้ทันที นายอ้วนหมายตาไทห้าสิบหกกระบอกนั้นนั่นเอง ไอ้หมอนี่เนี่ย ถ้าไม่มีปืนติดมือจะอยู่ไม่สุข แถมยังเป็นคนไม่มีวินัย และขาดทีมเวิร์กจะเป็นนิสัย ผมนั้นโกรธจนควันออกหู แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นายอ้วนเดินต่อไปสองสามก้าวอย่างระวังตัว ตัวเขาหนักมาก เพดานโถงประตูสะเทือนตามฝีก้าวของเขา ส่งเสียงที่ชวนกังวล พร้อมกับเศษไม้มากมายร่วงกลาวลงมาจากด้านบน พวกเราต่างถอยกลูดไปด้านหลังโดยอัตโนมัติ เกรงว่าน้ำหนักตัวในอ้วนนั้นจะพังคานลงมาทั้งแถบ พานจือปัดเศษไม้บนตัวออก ตะโกนด่าขึ้นไปว่า เฮ้ย เฮ้ย เบาๆหน่อย ประเดี๋ยวจะพากันตายห่ากันหมดนี่แหละ นายอ้วนทำมือบอกขอโทษขอโพย ก้าวเท้ากว้างไปข้างศพ สิ่งแรกก็คือเกี่ยวเอาไทห้าสิบหกบนตัวศพลงมา พอได้มาปุ๊บ ก็ปลดแมกกาซีนออกดูกระสุน แล้วก็โยนลงมาให้พ่านจือ จากนั้นก็ปลดเข็มขัดเก็บกระสุนออกจากตัวศพ มาสะพายไว้กับตัว สุดท้ายจึงสำรวจดูตัวศพ ผมเห็นนายอ้วนถอดหน้ากากกันก๊าซพิษออกจากศพทีละนิด ข้างในเป็นใบหน้าฝรั่งวัยกลางคน บิดเบี้ยวเยเก สีหน้าเขียวคล้ำ ปากอ้ากว้าง คล้ายกับก่อนตายกำลังจะโกนร้องอยู่ ดูสภาพแล้ว การตายของเขาน่าจะเกิดขึ้นแบบเฉียบพลัน ทำให้เมื่อตายแล้ว สีหน้าจึงค้างอยู่เช่นนั้น ผมเห็นหน้าของศพนั้นเป็นสีเขียว จึงตะโกนบอกว่า อย่าแตะต้องตัวศพนะ สีหน้าแบบนั้นน่ะอาจจะโดนพิษ นายอ้วนพยักหน้า สวมถุงมือแล้วก็ดูเชือกที่แขวนศพ คนพวกนี้ไม่ได้แขวนตัวเองแน่ๆ เชือกพวกนั้นมาได้ยังไง พวกเราต่างก็ใคร่รู้เป็นที่สุด แต่นายอ้วนมองดูแวบหนึ่ง สีหน้าก็ยังคงงุนงงสงสัย ผมจึงถามขึ้นไปว่า เจออะไรบ้างหรือเปล่าอ่ะ นายอ้วนพูดว่า พวกนี้แป้งเหมือนเส้นผมว่ะ เส้นผมเหรอ ผมร้องขึ้นมาอย่างแปลกใจ นายอ้วนพยักหน้า พร้อมกับบอกว่ามันยาวมากด้วย เขาพยายามเอามีดตัดมันออก เพื่อจะโยนลงมาให้พวกเราดู แต่ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาด จึงตัดสินใจหยิบไฟแช็กจะเอาขึ้นมาลน ในใจของผมนั้นไม่ได้อยากดูศพพวกนี้ จึงร้องบอกไปว่า ช่างเถอะ ฉันไม่สนใจดูหรอก นายรีบลงมาเหอะ เลิกเล่นได้แล้ว ถ้ามีก๊าซพิษขึ้นมาแล้วจะยุ่งนะ นายอ้วนทำท่าคิดอยู่สักครู่ก็เห็นด้วย เก็บไฟแช็กแล้วก็หันมาบอกว่า รออีกแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แต่ก็วิ่งตรงไปยังศพอีกศพ ดูท่าปืนสักกระบอก เขาก็ไม่ยอมทิ้ง ผมเห็นว่าศพนี้ดูไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไร จึงไม่ได้ห้าม เขาก็ยังคงทำเหมือนเดิม คือเกี่ยวเอาปืนจากศพ โยนลงมาให้ผม แล้วก็เตรียมไปแกะเข็มขัดซองกระสุน ขณะนั้นเอง ผมพลันเห็นมือของศพกระตุกทีหนึ่ง ผมเห็นท่าไม่ดี นายอ้วนกำลังจะถอดหน้ากากของศพ ผมจึงรีบตะโกนบอกว่า เดี๋ยวก่อน คนนี้นี่เหมือนยังไม่ตายนะ อย่าเพิ่งถอดหน้ากาก นายอ้วนร้องหาออกมา แล้วก็ถามว่าจริงหรือเปล่า พูดพลางก็คลำดูชีพจร แล้วก็หน้าเปลี่ยนสี รีบล้วงไฟแช็กขึ้นมาลนเส้นผม ศพนั้นตกลงมาจากคาน ผมกับหัวเหอช่างช่วยกันรับอยู่ด้านล่าง เมื่อวางนอนลงกับพื้น หัวเหอช่างก็สวมถุงมือ พลิกดูที่ต้นคอของเขา ก็เห็นเส้นผมที่แขวนศพ งอกมาจากหลังของคนคนนี้จริงๆ หัวเหอช่างเปิดเปลือกตาเขา ส่ายหน้าแล้วก็พูดว่า ยังไม่ตาย แต่ก็ใกล้แล้วล่ะ ม่านตาขยายเกือบสุดแล้ว ผมถามเขาว่ามีทางช่วยหรือเปล่า ฮั่วเหอช่างส่ายหน้า ไม่จำเป็นต้องช่วยหรอก หนึ่งต้องเอาชีวิตเขาได้อีกแค่นิดเดียว ต้องตายทรมานกว่าเดิมอีก สอง พาไปด้วยแล้วก็จะยุ่งยากนะ แต่ว่าเขายังไม่ตายนี่ทิ้งไว้ตรงนี้จะไม่ค่อยดีหรือเปล่า หัวเหอช่างส่ายหน้ายิ้มยิ้ม เหมือนกับรู้สึกว่าผมนั้นน่าขันเป็นที่สุด พร้อมกับชักมีดสั้นออกมาจากเอว ดึงคอของคนคนนั้นขึ้นมา ผมเห็นท่าไม่ดี รีบห้ามเขาไว้ ถามเขาว่า นั่นนั่นคุณจะทำอะไรอ่ะ เขาโดนพิษ เวลาตายจะทรมานมาก ผมจะช่วยปล่อยเลือดให้เขาจะได้ตายสบายขึ้น ผมฟังแล้วก็ถึงกับช็อก กำลังจะส่ายหน้าบอกว่าไม่ได้ ทันใดนั่นเอง ศพก็พลันชักกระตุก มือจับแขนของหัวเหอช่าง ลืมตาแล้วก็สั่นไม่หยุด หัวเหอช่างนั้นสะดุ้งเฮือกรีบสะบัดมือถอยหนีสองสามก้าวในทันที คนคนนั้นจ้องผมสลับกับหัวเหอช่าง ได้สติกลับคืนมา แล้วอยู่ๆก็เหยียดตัวตะโกนร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ผมฟังไม่ชัดว่าเขาร้องว่าอะไร รีบไปกดตัวเขาลงแต่เรี่ยวแรงของเขานั้นเยอะมาก ผมกับหัวเหอช่างโดนเหวี่ยงกระเด็นไปทั้งคู่ คนคนนั้น กลิ้งไปมาบนพื้นตะโกนร้องอย่างสุดชีวิต ปากอ้ากว้างขึ้นกว้างขึ้นจนเกินระดับที่มนุษย์จะอ้าได้ พร้อมกับต้นคอพองออกเหมือนจะระเบิด ของเหลวเหม็นคลุ้งจำนวนมากทะลักออกมาจากปาก พานจือทนดูไม่ได้เหนี่ยวไกเปรี้ยงส่งเขาไปสู่สุคติ เสียงปืนดังลั่นเกินคาดแก้วหูของผมปวดปรี๊ดไปหมด กระสุนนัดนี้เจาะเข้าหัวใจของเขาโดยตรง เลือดจำนวนมากทะลักออกมาจากร่าง ตัวศพบิดอีกสองทีแล้วก็หยุดนิ่ง หัวเหอช่างถามว่าใครฟังออกมั่งหรือเปล่าว่าเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไร เย่เฉิงบอกว่าเขาพูดเหมือนคำว่าบนหลังบนหลัง บนหลัง หรือว่าบนหลังของเขาจะมีอะไร หัวเหอช่างพลิกตัวศพ กำลังจะกรีดเสื้อของเขาเพื่อตรวจดูแผ่นหลัง ผมเห็นเลือดกระจายเต็มไปหมด เริ่มรู้สึกเวียนหัว รีบบอกให้นายอ้วนรีบลงมา นายอ้วนยังนั่งยองๆอยู่บนคาน มองดูพวกเราจากที่สูง ขณะนี้จุดบุหรี่จะสูบแล้ว พอเห็นผมหันมาก็รีบบอกว่า โอเคโอเคไม่ต้องเร่งแล้วนะ นายแม่งเนี่ยจะเป็นแม่ฉันอยู่แล้วนะ ผมเห็นท่าเขาก็นึกในใจว่า สวมหน้ากากไว้แบบนี้จะสูบยังไง แต่พอเห็นเขา พลันก็นิ่งตะลึง หนังหัวชายิบ ตะโกนร้องลั่นแล้วก็ล้มตึงกับพื้น บนบ่าข้างหลังในอ้วน มีใบหน้าสีขาวตาเหลือกของคนแปลกหน้าโผล่ขึ้นมา เมื่อเพ่งดูให้ดี มันคือคนประหลาดคนหนึ่ง เกาะอยู่ที่หลังของในอ้วน แต่ดูเหมือนในอ้วนจะไม่รู้ตัวเลย แม้แต่นิดเดียว ค่ะก็จบบทที่ยี่สิบไปแบบลุ้นระทึกอีกแล้วนะคะ มีใครมาเกาะหลังในอ้วนอยู่ และในอ้วนจะเป็นอย่างไรต่อไป มาฟังกันต่อในบทหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ